We finally meet again. So tell me your story, what I've never heard before. Keep going and then show the world your story. Don't hold back.
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีที่รักแฟนเพลงแล้วก็สวัสดีเหล่าฮีโร่แล้วก็เหล่า villain ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่ในหน้าเฟซของผมเองนะครับซึ่งนะฮะผมไปเจอรูปนี้มาครับผมนะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่น Roblox เนาะเกม My Hero Academia เวอร์ชันมือถือฮะ ซึ่งดูจากภาพแล้วแบบเฮ้ยไม่โคตรสวยทุกคน คือมันสวยมากๆเลยนะครับ จนผมอยากเล่นมากๆจริงๆไอเกมนี้เนี่ยมันออกมาค่อนข้างได้สักพักแล้วตัว test มั้ง ซึ่งตอนนี้มันเปิดจริงแล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟจีนนะทุกคนนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ วันนี้ไม่ได้มาโปรโมทเกมอะไรทั้งใดทั้งนั้นนะฮะอันนี้ความชอบส่วนตัวใน My Hero นะครับมาเล่นนะฮะนี่เลยเข้าสู่ระบบกันเลยนะนี่ฮะ โอ้โหก็เท่นะครับ เป็นเกม My Hero เวอร์ชันมือถือทุกคน ซึ่งวิธีการโหลดเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ มันอาจจะต้องแบบมีการมุดเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่าอยากให้สอนโหลดหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยใน Roblox นะฮะ ถึงจะไม่ได้เล่น Roblox ก็เถอะ ลุยเลยดีกว่า มานะครับ ครั้งแรกนะฮะออลูไมของเราจะมาสอนเทคนิคต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับความเป็นมาของ My Hero เนาะ เผื่อหลายคนที่แบบยังไม่เคยดูอนิเมะหรือมังงะ Hero Academia นั่นเอง My Hero Academia เนาะเขาก็จะเล่าว่าออลูไมของเราเนี่ยคือฮีโร่อันดับหนึ่งนะครับในเมืองนี้ และนี่คือมิโดริยะคุงนะฮะ โอ้โหภาพยังสวย อันนี้เป็นตอนแรกของ My Hero เลยนี่หว่านะฮะ มีปีศาจนะครับ มี villain บุกนะฮะ แน่นอนนี่นะครับ มีฮีโร่มาช่วยแล้วฮีโร่ไม้ ผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้นะครับ เฮ้ย มีให้กดด้วยทุกคน เอ้ย เราสามารถกดได้ นี่นะ ว้าวโคตรเท่ไปเลยพี่ จัดการไปเลยเพ่อุ้ยไม่โดนนี่นะฮะยืดเป็นแขนลูฟี่ได้ เป็นภาษาจีนนะฮะ ผมแปลไม่ออกทุกคน <laughs> มาแล้วนะครับฮีโร่ขยายร่างนะฮะ โอเคผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ เผื่อที่แบบใครอยากจะไปดูเนาะ สามารถไปดูได้นะครับ นี่จะมีการเล่าถึงว่าโลกใบนี้มีทั้งฮีโร่มีทั้ง villain อะไรแบบนี้นะครับ โอเคขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ไปดูกันเอาเองแล้วกัน นี่นะฮะ นี่คือภาพในเกมนะเนี่ยทุกคน นี่คือภาพในเกม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือภาพในเกม นี่ฮะ ผมสามารถบังคับได้แล้ว ว้าวโคตรสวยดูภาพดิโอ้โหอะไรจะอลังขนาดนี้ โอ้ยทำไมหัวเป็นยังไงนะใช่อัตลักษณ์หมาหรือเปล่าเนี่ยคนเมื่อกี้นะครับ วิ่งไปเลยนะครับ อันนี้น่าเป็นตอนแรกของ My Hero เลยเนาะน่าจะแบบตอนที่มิโดริยะของเราโดนไอปีศาจชักโครกหรือเปล่าวะที่เป็นสารเคมีหรือเป็นเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่งจับตัวไปนะฮะนี่เลยตรงนี้เลย ผมจำได้ว่าออลูไมของเรามาช่วยนะทุกคนนะ นี่นะฮะเราได้เล่นเป็นออลูไมจริงด้วยว้าวนี่ต่อยนะฮะเกมมือถือนะครับทุกคนจำไว้ว่าเกมมือถือ นี่คือเกมมือถือนี่ดีทอยสแมช โอ้ยตายเลยวะ นี่ปีศาจเชื้อโรคนะครับ ต่อยมาดิเอาดิ นี่เท็กซัสแมส หายไปดิเวนโอเคผมว่าน่าจะจบ tutorial แล้วนะครับเหมือนเป็นการเล่าอนิเมะนะครับในช่วงตอนแรกๆมากกว่าเนาะสำหรับ tutorial ไอ้นี่เป็นฮีโร่ไอ้นี่เนี่ยนะครับจำชื่อไม่ได้นี่เลยนะครับมันจะบอกชื่ออะไรต่างๆนานาแต่เป็นภาษาจีนไงกูไม่รู้เราข้ามมาตอนที่เดกุของเรานั้น นะครับเก่งแล้วนะฮะตอนนี้นะใช้ One For All โตด้วย เป็นไงนี่มีให้ใส่ชื่อด้วยทุกคนนี่ยังไม่มีใครใช้ด้วยเป็นไงเซิร์ฟจีนไม่มีใครใช้ชื่อกูหรอกนะครับโอเคมาถึงเราเลเวล2เลยทุกคนได้เลเวลมาฟรีเลยนี่นะฮะออนไลน์ด้วยนะทุกคน อย่างแรกเราต้องแบบทำ tutorial ก่อนแล้วกันนี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะฮะเราสามารถกดวิ่งได้นะทุกคนเฟี้ยวนี่ฮะเปิด full ข่าวนี่ไต่กำแพงได้ด้วยเป็นไงหูหล่อเท่จริงๆเลย นี่มาเจอกับเครื่องส่งสัญญาณอะไรก็ไม่รู้เซิร์ฟจีนอะนะเราอ่านไม่ค่อยออกแล้วนะครับหลายคนอาจจะถามว่าเซิร์ฟไทยมาตอนไหนนะผมว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟเอเชียผมว่าน่าจะอีกไม่นานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็รอกันหน่อยละกันเผื่อใครอยากเล่นเซิร์ฟแบบเอเชียเนาะที่มีภาษาไทยโอเคตรงนี้เราจะ add ตัวละครได้เพื่อเข้า mission นะทุกคนนะก็จะมี mission ลงแบบ mission 1/1 1/2 อะไรแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องไปนะถือว่าเล่นได้ยาวๆนะครับเกมนี้แล้วก็แน่นอนตัวละครเยอะมากๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด่านแรกกันก่อน นะอันนี้ภารกิจแรกนะครับ นี่มันจะบอกเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ให้เราวิ่งไปนะครับเพื่อจัดการศัตรูนั่นเองนี่คือพวกวายร้ายนะฮะพวก villain นะครับนี่เจอกูแล้วฮะรู้เรื่องพวกมึง มึงเจอกูนะฮะตอนนี้มีท่าคิวให้ใช้นะครับ นี่เสยเสยนะครับแล้วก็ต่อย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 นี่ อะไรครับพี่ฮะฮะนี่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 กวาดนี่ One for All นะเว้ย อย่าซ่ากับ One for All รู้ไหมฮะนี่ถีบแม่งเลย หวดหวดหวดปั๊บปั๊บปั๊บปลังเข้าไปเสยนี่ต่อยต่อยปั๊บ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 โคตรเร็วนะฮะนี่ยังไม่เปิดร่าง full คาวนะเนี่ย เร็วขนาดนี้ นี่แดดแดดแดดจะป๊บนี่เสยตายเลย ตายเลย <laughs> นี่ฮะถ้าเราจบภารกิจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าด่านแรกยังไม่จบฮะมันจะมีคู่ต่อสู้มาให้เราเพิ่มอีกนะครับ นี่มันจะวิ่งไปอัตโนมัติเลยทุกคนเราก็ยังสู้ต่อไปนะครับนี่นี่นี่หวดหวดหวดตบแม่งเลยเอ้ยโอ้ยหลบทันหลบทันนะฮะแล้วก็สามารถใช้ skill ได้นะครับถ้าเราหลบทันนะทุกคนนะเราจะเคาน์เตอร์กลับได้เป็น combo นะครับ บอกเลยว่าหล่อเท่มากเกมนี้นะฮะนี่เกมมือถือจริงเลยวันนี้นะครับแม่งมันกว่าเกม My Hero ในคอมอีกนะเนี่ย นี่เป็นไงล่ะเสยแม่งเสยต่อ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 ย หวดโอเคตายแล้วตายแล้วนะครับมา เฮ้ยบอสเฮ้ย mini boss นะทุกคน ว้าวควายตาเดียวนะครับตัวเนี้ย มันคือไอ้ควายตาเดียวเฮ้ยมีการเราต้องหลบมันทุกคน เฮ้ยจะแฮปแล้วก็เคาน์เตอร์กลับ นี่เคาน์เตอร์กลับนี่เป็นไงล่ะนี่ สลบไปดิสลบไปดิโดนแล้วนี่บอสอะ mini boss อะฮะนี่เสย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 ปั๊บปั๊บปั๊บเร็วนะเว้ยกูเร็วนะเว้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้วทุกคนนี่ตาย ตายเลยโอเคภารกิจแรกเสร็จสิ้นนะทุกคนด่านหนึ่งนะ แหมง่ายๆฮะด่านนี้ซึ่งแน่นอนนะครับเกมนี้จะมีตัวละครอื่นด้วยนี่มันจะให้เราเก็บ ชิ้นส่วนเพื่อปลดล็อกไอ้เจ้าคามินารินะฮะ ตัวไฟฟ้านะครับ ไปเดี๋ยวด่านนี้เราจะเก็บให้ได้แบบคามินาริมาเล่นเลยเราสามารถกดวิ่งได้นะฮะนี่เพื่อการทำ quest แบบรวดเร็วนี่คือตัวละครทั้งหมดนะทุกคนนี่นะฮะเราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ด้วยนะครับโดยการให้มันแดกข้าวนะฮะนี่น่ารักจังเลยเป็นตัวจีบีด้วยเป็นไง นี่แดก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 ไปแดกไปนะครับตอนนี้ผมเลเวล10อยู่เลยเหรอ นี่เด็กไปนะฮะว้าว ฝึกฝนหน่อยดิยังฝึกฝนไม่ได้ต่อไปเราจะไปลง mission นะครับอีก mission หนึ่งเป็นด่าน 1/2 นั่นเองไปลุยลุยลุยมาแล้วนะครับด่านนี้เป็นด่านในโรงเรียนนะทุกคน น่าจะเป็นโรงเรียนไหนสักแห่งหนึ่งนะครับจะมีระบบช่วยเหลือผู้คนด้วยนะเพราะเราเป็นฮีโร่เนาะเราต้องช่วยคนนะครับเฮ้ยตอนนี้เรามี skill W แล้วทุกคน ดีดแม่งเลยนะครับ เป็นท่าอะไรนะผมจำไม่ได้หรอกทุกคนเฮ้ยตอนนี้มันมีสอน combo นะทุกคนต่อย2ทีนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคต่อยแล้วก็ Q Q W ยิงนะฮะนี่ ปังปังปัง Q ปังปังปัง Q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  นี่อะไรอะไรจะยิงอะไรครับผมฮะจะยิงอะไรยิงอะไรครับผมฮะนี่ก็ดีดแม่งเลย ตายโหงไปเสียที่นี่มีเด็กนักเรียนนะฮะเยอะเลย โอเคเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรน่ะ เฮ้ย ตัวหยังวะน่ะมึงเป็นอะไรนี่ผีปีศาจเหรอฮะเดี๋ยวมึงเจอดีเลยดีดไปก่อนเลยดีดไปก่อนเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ยรู้ไหมฮะเฮ้ยเป็น mini boss ด้วยทุกคนนี่ combo ไปก่อนนี่ชุดหนึ่งนะฮะเราสามารถกดนะครับเพื่อเปิดร่างฟูขาวได้ทุกคนนี่คือร่างฟูขาว นี่ one for all ดีดแม่งนี่ตายเลยนะฮะโดนร่างฟูขาวกูไปโอเคเราอพยพคนได้แล้วนี่มีเด็กนักเรียนมาขอบคุณเราด้วยเป็นไง หล่อเท่จริงเลยวะโอเคแล้วชิ้นส่วนอันที่2ของคามินาริแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนี่นะครับมันจะบอกด้วยนะครับว่าเราสามารถเติมเงินได้ไงเป็นไงขายของเลยเติมครั้งแรกคุณจะได้รับ อุรารากะไปเลยนะ เติมครั้งแรกเลยนะ อันนี้รับฟรีปะเนี่ยรับฟรีรับของฟรีก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนเอาไว้ก่อนละกันเอาไว้ก่อนละกันโอเคตอนนี้เราเคลียร์นะครับด่าน 1/2 ได้แล้วต่อไปเขาจะสอนนะครับวิธีการ น่าจะเป็นการอัปเกรด skill ตัวละครปะน่าจะใช่ฮะทุกคนนี่เลยฮะนี่คือการอัปเกรด skill ตัวละครนะครับ นี่มันจะใช้เงินเป็นเงินอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราจะไปลุยด่าน 1/3 กันต่อทุกคนลุยมานะครับนี่คือ mini boss หรือเปล่านั่นเนี่ย น่าใช่เอ้ยมีการแบบตั้งการ์ดด้วยนะครับให้เรากดแบบ หมัดหนักละกันเรียกหมัดหนักละกันนะฮะ ไอ้จ้าเป็นการเสยทุกคนนี่แล้วก็เปิดร่างภูเขา นี่เปิดร่างภูเขาจะเป็น ulti ด้วยนะทุกคนนะ skill R จะเป็น ulti นะทุกคนขวดไปก่อนละกันอย่าไปสนอะไรยิงไปก่อน นี่เสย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 ป๊อปป๊อปป๊อป skill R ยัง เราต้องไว้ซัดกับบอสดีกว่าเนาะนี่อ้าวตายซะแล้วยังไม่ทันใช้ skill R เลยโอเคนะครับเหมือนเราจะได้สู้กับบอสของด่านนี้แล้วว่ะ นะบอสนี้ใช้พลังน้ำนะทุกคนนะมาดิครับก็มาดิครับเหมือนหล่อฮะเหมือนหล่อมาดิ มาดิมาดิ นี่ dash ไปก่อนนี่เปิดร่างภูเขา นี่ เอ้ย dash โอ้โดนป่าวะเมื่อกี้เราเคาน์เตอร์กลับได้นะทุกคนนะแต่ไม่เคาน์เตอร์ลืม อุ้ยมันใช้พลังปลาฉลามด้วยทุกคนไม่ยอมหรอกเว้ยฮะไม่ยอมหรอก นี่ combo ไป combo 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 แล้วก็ดีดไปดิ ดีดไปดิ นี่เปิดร่างภูเขาเราจะใช้ ulti ใส่มันได้เลยนี่แล้วก็ skill R ไม่ทนไม่โดนมันใช้พลังโอ้ป๊อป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  รอก่อนรอก่อนทุกคนรอมันลงมาก่อนกูจะใช้ ulti ใส่มัน นะลงมามาเลยหวานฟอ smash ตาย ตายโหง เรียบร้อยโดนตำรวจจับไปแล้วทุกคน ไอ้วายร้ายตัวนั้นโดนตำรวจจับไปแล้วแล้วมันกระจอกจังเลยไงโอเคได้คามินาริมาแล้วว้าวต่อไปเราจะเอาตัวนี้ฮะคิริชิมะนะครับ นะฮะต้องเก็บชิ้นส่วนอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้จะมาจะสอนเราสุ่มกาชานะครับทุกคนเกมนี้แน่นอนมีกาชาแน่นอนนะฮะนี่จะสุ่มตัวละครนะครับนี่ลายนะฮะมาลองดูที่จะได้ตัวอะไร มาสุ่มเลยชุบปั๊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 บเซนลายเซนชุบปั๊บปุ๊บ วิว ว้าวแน่นอนนะคามินาริแน่นอนมันล็อกไว้แล้วทุกคน <laughs> ไม่ต้องดีใจโอเคเดี๋ยวขออธิบายเรื่องของต่างๆหน่อยละกันตัวนี้เป็นพวกรับ quest นะฮะแล้วก็มี shop นะครับนี่ shop นะฮะนี่สามารถมาซื้ออะไรได้นะครับแล้วก็นี่นะอุรารากะนะครับนี่สามารถเติมได้นะนี่ skill อุรารากะก็เทพอยู่นะทุกคนนะ มันต้องเติมแบบอารมณ์เหมือนเติมครั้งแรกอ่ะก็ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวกูเติมแน่นะครับ โอเคก่อนจะไปนะครับให้ดูกันก่อนว่าตัวละครมี rank อะไรบ้างแล้วก็มีตัวอะไรบ้างในตอนนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับที่เราได้พื้นฐานแน่ๆนะครับคือเดกูนะครับ rank B เนาะ rank S จะมีนี่ฮะโทโดโรกิโชโตะของเรานั่นเองครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะฮะ แล้วก็นี่ฮะบาคุโก rank S นะครับ น่าใช้เหมือนกันลายนะครับแล้วก็นี่ฮะคนนี้ลายนะครับโมโมะนั่นเองนะฮะแม่สาวบึ้มบึ้มของเรานะคือลือนะโทโกยามินะครับหรือว่าดาร์คชาโดของเรานั่นเองนะครับเท่มาก rank S เหมือนกันนะครับ rank A ก็จะมีนี่ฮะอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดใน My Hero นะครับนะ มินาตะนั่นเอง แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็จะมีนี่ฮะไอแว่นของเรานะไอหัวหน้าห้องแล้วก็อุรารากะ rank A นะ rank B ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไอตัวใช้อัตลักษณ์แข็งตัวใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยวพาไปดู skill ของตัวสายฟ้ากันดูดีกว่าก่อนจะจากลากันไปคลิปนี้นะทุกคนนะนี่มาดูกันว่า skill ของเขาจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวกับด่านบอสนี้มา skill นี่ปานอัศนีนี่แหละปานอัศนีของแท้แล้วเว้ยเปิดร่างสายฟ้าพับพับพับ พับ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 นี่ นะฮะโคตรเท่บอกเลยตัวนี้ นี่ขนาด rank B นะเนี่ย rank B นะขนาดนี้เลยเหรอฮะนี่ช็อตแม่ง หอยยะฮ่าช็อตช็อต ช็อต ช็อตเราเป็นไงล่ะช็อตเลย skill อาไป ช็อตแม่งทะยานฟ้ากูจำชื่อ skill ไม่ได้ เรียบร้อยใช้ปุ๊บแดกทันที นะแดกเลย โอเคนี่แหละคือ skill ของมันทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันดีกว่านะครับผมว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับคลิปหน้าผมว่าจะนะมาลองเปิดสุ่มกาชาดูอยากได้โทโดโรกิอะไรเงี้ยเสียสัก 3-4 พันอะไรเงี้ยสนใจอยากดูต่อก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าอยากจะดูเกมนี้ต่อหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบแหวกแนวออกมา cast เกมที่ไม่ใช่ Roblox เนาะ ชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันด้วยนะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป